กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Levi CD นะครับผม ตอนนี้นะครับก็มีชุดคาคาชิเข้ามานะครับผมซึ่งผมเนี่ยไปเติมเพชรมาแล้วนะครับประมาณ388เพชรนะครับผม โอเคผมก็ถูกโกงไปนะครับส่วนใครที่ไม่อยากถูกโกงเนี่ยก็นี่เลย โอเคครับก็เข้ามาในร้านค้าแล้วนะครับผมจะบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยกดส่วนลดไปแล้วนะครับ 89% นะครับคือ เราต้องซื้อของให้ครบ50 บาทนะครับเพื่อมาปลดล็อกซื้อใน109 บาทของท่าแบบ ท่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะท่าเรียกคาถาอะไรของเขานั่นแหละ นะครับผมจะซื้อไอวอลแล้วกันนะครับ54เพชรโอเคครับสุดยอดไปเลย โอเคครับแล้วผมก็จะซื้อท่าเลยนะ โอเคได้แล้วสวมใส่ไปเลย โอเคครับต่อไปนะครับมันก็จะสลับมาหน้านี้นะครับเป็นหน้าของอาจารย์คาคาชินั่นเองนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะซื้ออะไรอ่ะ ผมเอาเป็นเสื้อกับกางเกงแล้วกันนะครับผม ซื้อเสื้อไปก่อนหนึ่งปั๊บสุดยอดไปเลย โอเคครับเราได้เสื้อมาแล้วนะครับต่อไปนะครับก็ ยังไม่ครบ <laughs> ซื้อกางเกง ไอ้เพชรนะผมจะน่าจะไม่พอวะ นี่ครับได้กางเกง นะไม่พอจริงๆด้วย ไม่พอจริงด้วย <laughs> ขาดอีกไม่กี่เพชรเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปเติมเพชรแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็ไปเติมเงินมาแล้วนะครับก็เติมมาอีก50เพชรนะ โอเคครับเราซื้อชุดอาจารย์คาคาชิได้แล้วนะครับโอเคกดไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ชุดอาจารย์คาคาชิ มาครอบครองแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคเรากดสวมใส่ไปเลยปั๊บอ๋อมันได้รูปโปรไฟล์ด้วยดิท่านผู้ชมเนี่ยเห็นปะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ อุ้ยเนี่ยพร้อมท่า อุ้ย ขนาดนี้เลยเหรอพี่โอเคมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็เลือกลงเป็นที่พีคนั่นเองนะครับผม วันนี้เรามาลงแบบที่เดือดๆกันเลย พีคนะครับก็มีคนลงเยอะนะครับผม จากที่เราลงถึงพื้นแล้วเราก็จะเริ่มฟาร์มของกันเลย นะครับผม โอ้โห โอ้โห ในบ้านนี้ไม่มีอะไรเลย ได้ปืนอะไรบ้างก็ไม่รู้ โอ้โหแย่พอๆกันเลย โอเคปืนนี้ไม่ดี ก็ดีดิดีทำสันไม่ดีแต่ก็ไม่แย่นะครับผม เฮ้ยใครวะ ยิงไป ไม่ถูก โอเคแตกสวยครับ มีคนอยู่บนหลังคาด้วยไอ้เฮ็ดวิขึ้นไปเฮ็ดอย่างนั้นเพื่อไอ้ลงมาไอ้ลงมา ไปไหนแล้ววะ เอ้าเขาไม่ลงวะช่างเขาเถอะผมไม่ยุ่งกับเขาแล้ว โอเคแล้วเข้าไปฟาร์มของกันดีกว่า ส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่เห็นเขาลงที่พื้นกันนะผมเห็นเขาลงบนหลังคาส่วนใหญ่ <laughs> ซึ่งเขาทำไปทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยตรงนี้มีลูกซองด้วย โอเคเดี๋ยวผมเล่นปืนลูดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคอยแบบถ้าหากระสุนลูกซองได้แล้วเอ้ยนี่กระสุนลูกซองก็มี ไม่มีกระสุนลูกซองอยู่นะ ว่าผมกลับไปเอาลูกซองดีกว่า โอเคมาพูดในส่วนของชุดกันนะครับผม ชุดนี้ผมชอบมากเลยนะดีกว่าดาบพิฆาตอสูรเยอะนะครับผม เฮ้ย ทำไมแบบแผนที่แบบมีลูกศรยิงกันมันเยอะจริงวะ เริ่มระแวงแล้วแหละ โหได้ไงเจอคน ปังปังปัง ตั้งไอวอลเหรอมีไอดีด้วย ผมเปิดไอริสไปปั๊บแตกเฮ้ยสองคนโอเคยิงหนึ่งได้ถึงสอง เหมือนเมื่อกี้จะมีคนยิงเขามาจากบนหลังคาด้วยนะ เอ้าทำไมไม่เห็นวะ ไม่รู้อ่ะ ผมตั้งไอวอลก่อนละกัน โอเค <laughs> ตั้งสองชั้น เวอร์ไปหรือเปล่าพี่ ของเขาไม่ค่อยจะมีอะไรดีสักเท่าไหร่นะ ตั้งอีกแล้วกันระแวงไปหมดในตอนนี้ โอเค ฟาร์มของกันต่อครับทุกคนในส่วนของชุดนะครับผมชอบนะครับคาคาชินะครับผม ดีกว่าที่เขาเอาทรงผมเอาเสื้อเอากางเกงเอารองเท้ามาเฉยๆนะครับผม ผมว่าเป็นแบบผมว่าดีเลยนะครับผม ดีกว่า ดาบพิฆาตอสูรเยอะนะครับผม เวลาที่ผมพูดเร็วๆมันก็จะชอบลิ้นพันนะครับก็อย่าถือสาผมเลยนะ นั่นแน่ จะเข้ามาชาร์จผมเหรอพี่ ไม่ได้นี้ผมหรอกเดี๋ยวผมอ้อมไง เดี๋ยวผมอ้อมไง เอาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ ปังโอเคสวย ตายวอลไว้ก่อน สเต็ปกับสเต็ป เขาเอาผมเจ็บอยู่เหมือนกันเนี่ยเกือบตายเลย โอเคสวย โอ้ของมีอะไรดีบ้างเนี่ย โอเคช่างก็เถอะ ผมไปหาฟาร์มของต่อดีกว่า โอเคครับ ผมก็อยากจะเอานารูโตะอยู่นะ แต่ว่าผมว่ามันแพงซาสึเกะก็แพงนะครับ ซากุระก็มาไม่ทันนะครับ วันนี้ผมอาจจะเล่นกากๆหน่อยนะครับ เล่นไม่ขึ้นเพราะว่า เพิ่งกลับมาเล่นได้เดือนเดียวเอง ที่จริงซากุระผมก็มาทันแหละ แต่ว่าแบบมัน ยังไงอะ คือผมช่วงนั้นผมไม่มีตังค์นะมีตังค์แล้วก็มาเติมคาราชิให้ท่านผู้ชมดู เอาทำไมน้องคนนี้ยืนนิ่งเนี่ย โอเคครับ จัดการไปอีกคิวหนึ่งตอนนี้ผมได้มา5คิวแล้วนะครับ โอเคเขาน่าจะเน็ตหลุดนะเมื่อกี้ ไปกันต่อครับผม แถวนี้ไม่น่าจะมีคนแล้วนะครับผม เนี่ยผมวิ่งหาจนทั่วแล้วไม่มีแล้วนะครับผม ก็มีแต่เนี่ยกล่องศพคนเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่น้องคนเมื่อกี้เขารอดมาได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันจะเรียกล้างจานอ่ะนะโอเคเราไปกันดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวผมว่าผมจะไปหาเหรียญแล้วก็ไปหาซื้อที่ปั๊มไอวอลนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เก็บเหรียญถึง 1,000 แล้วนะครับ ผมก็ว่าจะไปซื้อที่ปั๊มไอวอลที่ปั๊มไอวอลถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ500นะ ท่านผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ ต่อไป ไปที่หอนาฬิกาดีไหมหรือว่าไปที่โรงงานดี หอนาฬิกาเอ้ยเฮ้ยรถมาจากไหนเนี่ย เจ็บใจเย็นพี่ ตั้งไอวอลผิดทางอีกโอ้โหตั้งไอวอลทางนี้ โอ้โหพลาดท่าจนได้อะไรวะเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าสนุกและถ้าชอบกันก็อย่า ลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ลิ้นพันไปมั่วเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้ยเสียงผมเริ่มไปแล้ว <laughs>